สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ การเลือกรับประทานอาหารเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ที่ออกกำลังกายหนักๆกับผู้ที่ไม่ออกกำลังกายเลย อาจจะมีความต้องการสารอาหารเหมือนหรือว่าต่างกันยังไงบ้างนั้น วันนี้เราจะไปคุยกับฟ้าใสในเรื่องนี้กันค่ะ คุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้นะคะอีฟก็อยู่กับ Fitness Inspirer ที่จะมาไขข้อข้องใจให้เราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะฟ้าใส
สวัสดีครับ
พี่อยากจะทราบว่าคนที่ออกกำลังกายหนักๆเนี่ยควรจะเลือกอาหารประเภทใดคะ
คนที่ออกกำลังกายหนักๆนะครับที่ต้องการจริงๆเนี่ยคือโปรตีน เพราะว่าเราใช้กล้ามเนื้อ คือถ้าเราไม่กินโปรตีนเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นการเอาโปรตีนในร่างกายมาใช้ ก็คือสลายกล้ามเนื้อ
ค่ะ
การกินโปรตีนเนี่ยแล้วถามว่ากินยังไงไม่ให้อ้วน
ค่ะ
ก็คือต้องเลือกจากแหล่งที่ปรุงด้วยวิธีที่ไขมันน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็น้ำตาลน้อย
พูดง่ายๆคือว่าเลือกการปรุงที่ไม่ผ่านการทอดผัดหรือใช้น้ำมันเยอะใช่ไหมคะแล้วก็เลือกทานโปรตีนเยอะๆแล้วสำหรับผู้ที่
ใช่ ครับผม
ต้องการควบคุมน้ำหนักแต่ไม่มีเวลาออกกำลังกายล่ะคะหลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะไม่ทานแป้งและน้ำตาลเลยตัดไปทิ้งไปเลยอย่างเงี้ยอันนี้เป็นทางเลือกที่ดีไหมคะ
น้ำตาลกับแป้งเนี่ยมันพอเรากินเข้าไปมันก็เป็นพลังงาน ซึ่งไขมันก็เป็นจุดนั้นด้วยการตัดแป้งกับน้ำตาลเนี่ย
อืม
basic เลยคือเป็นการตัดแคลอรี่
อืม
พอแคลอรี่น้อยใช่ไหมฮะเราก็จะอยู่ในโซนที่กินน้อยกว่าใช้น้ำหนักก็ลดที่แนะนำคือข้าวกล้องข้าวโอ๊ตแล้วก็ที่เป็นอาหารที่ดีมากเลยคือฟักทองเพราะฟักทองเนี่ยน้ำเยอะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ปริมาณลูกหนึ่งถ้าต้มเสร็จปุ๊บแคลอรี่น้อยมากครับผมกินได้ตลอดแต่แค่ไม่ใส่น้ำตาล
อืม จะออกกำลังกายน้อยหรือมากยังไงนั้นคุณผู้ชมก็อย่าลืมเลือกรับประทานอาหารที่สดใหม่สะอาดทานอาหารให้ครบหมู่และที่สำคัญอย่าปรุงรสจนมากเกินไปนะคะอยากให้ทุกๆคนมีสุขภาพดีอย่าลืมติดตามชมรายการสุขภาพแจ๋วทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ Facebook ของเราที่สุขภาพแจ๋ววันนี้สวัสดีค่ะ